สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับผมต้อมอินเตอร์ครับนักคิดนักคำนวณนะครับ เราก็มาตามสัญญานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมานำเสนอ สูตรดับหลักสิบล่างครับ มาดูกันเลยนะครับสูตรดับหลักสิบล่างนะครับ เราก็จะทำให้ดูทั้งหมดสามผังเหมือนเดิมนะครับมาดูผังแรกกันเลยนะครับ ผังแรกนะครับจากยี่สิบสูตรนะครับ สูตรทั้งหมดจากยี่สิบสูตรเดินมาแล้วหนึ่งร้อยงวดนะครับ เดินมาแล้วหนึ่งร้อยงวดในผังที่หนึ่งนี้นะครับ ปรากฏว่า เลขเจ็ดนะครับ ดับมาทั้งหมดห้าสูตรนะครับ ดับเลขเจ็ด ห้าสูตรนะครับในผังนี้นะ ดับห้าสูตร ซึ่ง ผมคาดว่ามันไม่น่าจะมานะครับ ถ้าดับตั้งห้าสูตรจากยี่สิบสูตรนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเลขเจ็ดตัวนี้นะก็ไม่น่าจะ มีนะครับ ก็ไม่น่าจะมีนะครับที่หลักสิบล่างถูกไหมครับอ่าลองดูตามด้วยนะครับ ลองดูตามด้วยก็ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่ามันดับตั้งห้าสูตรถูกไหมครับถ้าดับสูตรเดียวหรือสองสูตรเป็นไงครับโอกาสมาได้ไหมโอกาสมาได้เนาะ แต่นี่มันดับตั้งห้าสูตรนะครับโอกาสที่จะมามันก็ค่อนข้างยากพอสมควรใช่ไหมครับ ค่อนข้างยากนะครับลองดูนะครับนี่ลองดูนะครับ เราจะทำสถิติให้ดูนะครับว่าเออมันดับตั้งห้าสูตรนะครับพร้อมๆกันซึ่ง โอกาสมามันก็น้อยนิดพอสมควรนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ สูตรมันอาจจะ พลาดได้มันอาจจะผิดทีเดียวทั้งห้าสูตรก็ได้นะครับนี่พูดตรงๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่เราคิดว่า ความน่าจะเป็นเนี่ยมันน้อยนะมันน้อยก็ถ้านำไปใช้ก็โปรดใช้อย่างระมัดระวังนะครับ นะครับอ่านั่นแหละครับใช้กันอย่างระมัดระวังนะครับ นี่สำหรับผังแรกนะครับผังแรกจากยี่สิบสูตรนะครับเราให้ดับ เจ็ดที่หลักสิบนะครับดับเจ็ดที่หลักสิบ นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ เราจะมาดูผังต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับผังที่สองนะครับผังที่สองนะครับ เราก็ใช้ยี่สิบสูตรเหมือนเดิมนะครับใช้ยี่สิบสูตรเหมือนเดิม นะครับ ใช้ยี่สิบสูตรเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ใช้ยี่สิบสูตรนะแล้วก็ ดับมาแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยงวดเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้สถิติดับหนึ่งร้อยงวดเป็นเกณฑ์นะครับดับหนึ่งร้อยงวดเป็นเกณฑ์นะครับ ดับหนึ่งร้อยงวดก็ประมาณสี่ปีกว่านะครับปีหนึ่งมันมียี่สิบสี่งวดก็ประมาณสี่ปีกับสองเดือนนะเอางี้ สี่ปีกับสองเดือนซึ่ง โอ้โหสี่ปีกับสองเดือนนี้ถือว่าดับได้สุดยอดนะถือว่าดับได้นานนะ อ่ามาดูกันนะครับสำหรับผังนี้นะครับจากยี่สิบสูตรนะครับปรากฏว่าดับแปดไปเจ็ดสูตรนะครับ ดับเลขแปดไปเจ็ดสูตรนะครับ อ่านี่ดับหลักสิบล่างนะ หลักสิบล่างนะครับผังแรกเราดับเจ็ดนะครับผังที่สองเราดับแปดเห็นไหมครับดับแปดไปเจ็ดสูตรโอ้โหมันดับตรงกันเจ็ดสูตรเนี่ยโอกาสมาเป็นไงครับ ยากเนาะ โอกาสมายากมากเลยอะ ยากมากๆจากยี่สิบสูตรดับไปเจ็ดสูตรเนี่ยคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอ้โหออกยากมากเลย นะครับออกยากมาก เพราะฉะนั้น แปดตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีที่หลักสิบล่างนะไม่น่ามีเลยที่หลักสิบล่างนะครับ ไม่น่ามีตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้วได้ได้สองตัวแล้วนะ เออเราได้เจ็ด แล้วก็แปดที่หลักสิบใช่ไหม เออนั่นนะได้สองตัวแล้วเนี่ยนะครับ ดูสถิตินะครับสถิติดับมายาวนานหนึ่งร้อยงวดนะครับหรือประมาณสี่ปีกว่านะครับ เราจะใช้สถิติตรงนี้ยืนพื้นเลยว่าดับต้องอย่างน้อยหนึ่งร้อยงวดนะครับ แล้วก็สูตรทั้งหมดเนี่ยเราต้องใช้ยี่สิบสูตรนะครับมาประมวลผลนะครับ เพื่อที่จะหากำลังหรือหาเลขดับที่มันดับมากที่สุดนะครับเอาตัวนั้นมาดับนะครับประเภทดับสูตรเดียว สูตรเดียวๆเนี่ยผมไม่กล้าใช้นะครับบอกตรงนะครับผมไม่กล้าใช้นะครับมันมันโอกาสพลาดได้ครับ มันก็มันก็โอเคมันก็ดับได้นะแต่โอกาสพลาดมันก็มีโอกาสพลาดเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาหลายๆสูตรเนี่ยนะครับ อ่าเหมือนกับเป็นการยืนยันว่าเออสูตรนี้ก็ดับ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 นะมันเหมือนกับ พูดง่ายๆว่าการ เราตอกเสาเข็มอะนะเราจะทำอะไรก็แล้วแต่สร้างอะไรก็แล้วแต่นะเราตอกเสาเข็มเราตอกเอ่อ ต้นเดียว มันก็มีโอกาสทรุดง่ายกว่าที่เราตอกหลายต้นถูกไหมเออเหมือนกัน เหมือนกัน ก็เหมือนกับที่เขาบอกว่าสามัคคีคือพลังอะนะ เออไม้เรียวอันเดียวก็หักง่ายถูกไหมครับไม้อันเดียวก็หักง่ายแต่ถ้าเกิดเราใช้ไม้หลายๆอันเนี่ยโอกาสหักมันก็ น้อยลงถูกไหมครับอ่านะครับหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับ ทีนี้มาดูต่อในผังที่สามนะครับนี่ครับผังที่สามนะครับมาแล้วครับผังที่สาม เอ่อดูซิ จากยี่สิบสูตรนะครับจากยี่สิบสูตรนะครับในผังที่สามสถิติเราก็ใช้ หนึ่งร้อยงวดเหมือนกันถูกไหมครับ ใช้สถิติหนึ่งร้อยงวดเช่นกันนะครับในผังที่สามนี้นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับอ่า อ่ามาไล่ดูกันอ้าวล่ะครับมาดูกัน จากยี่สิบสูตรนะครับจากทั้งหมดยี่สิบสูตรในผังนี้นะ อ่ายี่สิบสูตรนะครับในผังนี้นะ ปรากฏว่า ดับเลขเก้าไปหกสูตรนะครับ ดับเลขเก้าไปหกสูตรนะครับจากยี่สิบสูตรเนี่ยดับเลขเก้าที่หลักสิบล่างไปหกสูตรนะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าท่านดูนะครับดูนะดูตามด้วยนะครับดูตามด้วยนะครับเห็นไหมครับ สถิติที่ผ่านมาก็ดับหนึ่งร้อยงวดเหมือนเดิมนะครับเรายืนพื้นที่ดับหนึ่งร้อยงวดนะครับ ดับหนึ่งร้อยงวดจากยี่สิบสูตรนะครับจากยี่สิบสูตรปรากฏว่าดับเก้าไปทั้งหมดหกสูตรนะครับ ดับเก้าไปหกสูตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสมาเป็นไงครับเก้าตัวนี้ที่หลักสิบ โอกาสมาก็น้อยนะครับน้อยนะครับ น้อยมาก โอ้นี่ ถึงตอนนี้นะครับถึงเวลานี้นะครับเราได้ดับหลักสิบล่างมาสามตัวแล้วนะครับก็คือดับเจ็ดดับแปดดับเก้านะครับได้ดับมาสามตัวแล้วตอนนี้ที่หลักสิบล่างนะครับ ซึ่งถ้ามองจากสถิติการดับแบบนี้นะครับ เจ็ด แปด เก้าที่หลักสิบล่างเป็นไงครับโอกาสมาไม่น่าเป็นนะครับไม่น่าเป็นนะ ไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมย้ำเสมอนะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับสูตรมันก็มีโอกาสผิดพร้อมๆกันได้ ทั้ง หกเจ็ด สูตรได้เหมือนกันนะครับมันก็เป็นได้แต่ที่ผ่านมามันก็เกิดขึ้นน้อยนะครับเกิดขึ้นน้อยมาก เราก็ต้องว่าไปตามนั้นเลยนะครับว่าไปตามนั้นเลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นน้อยมากเราก็ต้องยึดหลักตรงนี้มาใช้ก่อนนะครับ ว่ามันน่าจะดับได้อยู่นะครับ นะครับ ก็ และสำหรับท่านที่ต้องการเลขสรุปน้อยชุดนะตอนนี้ขอขอ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับ ที โอ เอ็ม สี่เก้าห้าเก้า นะครับ แอดไลน์มาที่ ที โอ เอ็ม สี่เก้าห้าเก้า นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเลข สรุปนะครับน้อยชุดลงอะไรเงี้ยนะครับอย่าลืมนะครับแอดไลน์มานะครับ นะครับก็ อาจจะมีการเสียค่าสมัครสมาชิกบ้างนะครับก็ไม่แพงนะครับไม่แพงไม่แพง นะครับไม่แพงนะครับตกวันละ สี่ห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่านะครับไม่แพงหรอกไม่แพงนะครับ นะครับทีนี้เรามาดูสรุปกันนะครับจากทั้งหมดสามผังนะจากทั้งหมดสามผังก็ ผังแรกก็ดับเลขเจ็ดนะอ่าทราบกันอยู่แล้วนะครับดับเลขเจ็ดนะครับ ส่วนผังที่สองก็ดับเลขแปดนะครับ ดับเลขแปด อ่านี่นะครับดับเลขแปดนะครับผังที่สองนะดับเลขแปดนะครับ ดูด้วยกันนะครับดูตามกันด้วยนะครับดูตามด้วยว่าจากทั้งยี่สิบสูตรนี่ดูตามด้วยนะครับ อ่าดับเลขแปดนะครับดับเลขแปด ผังที่หนึ่งดับเลขเจ็ดผังที่สองดับเลขแปดนะครับ ส่วนผังที่สามนะครับผังที่สามนะครับ ผังที่สามเนี่ยเราให้ดับ เลขเก้านะครับผังที่สามให้ดับเลขเก้านะครับอ่านี่ครับผังที่สามนะครับ ดับเลขเก้านะครับ อ่ะสรุปง่ายๆก็คือหลักสิบล่างดับเจ็ด แปด เก้านั่นเองนะครับดับเจ็ด แปด เก้านั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ อ่านะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เราจะนำเสนอเลข ดับปักหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็ก่อนออกสักสองวันเราจะ ถ่ายทอดสดแล้วก็จะมีคลิปสรุปนะครับสรุปหวยของงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับอย่าลืมโปรดติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญนะครับ กดติดตามกันทุกๆท่านนะครับสรุปดับหลักสิบล่างเจ็ด แปด เก้าตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ต้องการสมัครสมาชิก วี ไอ พี ก็แอดไลน์มานะครับที่ ที โอ เอ็ม สี่ เก้า ห้า เก้า นะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ